กราบเรียนผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ นักเรียนนักศึกษา และบุคคลทั่วไปที่เข้ารับฟังจากทางบ้าน วันนี้ผมอาจารย์ Wasit Limprasert ได้รับหน้าที่เข้ามาบรรยายในหัวข้อ แพลตฟอร์มการวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับการวางแผนยุทธศาสตร์และนโยบาย ภายใต้โครงการนำร่องพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลและการพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้านดิจิทัล เพื่อการบริหารจัดการข้อมูลทางสถิติสำหรับการพัฒนาประเทศ สืบเนื่องจากที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการใช้ระบบดิจิทัลและข้อมูลจำนวนมาก อย่างไรก็ตามยังขาดทักษะและบุคลากรที่ช่วยในการจัดการข้อมูลหรือว่าพัฒนาระบบที่จัดการข้อมูลเหล่านั้น ในโครงการนี้จึงออกแบบมาเพื่อสนับสนุนให้นักวิเคราะห์ข้อมูลมีความสามารถเพิ่มขึ้น ในการรวบรวมข้อมูล ในการจัดเก็บข้อมูล ในการสกัดข้อความสำคัญหรือองค์ความรู้ที่สำคัญจากข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ต รวมทั้งการพัฒนาระบบแพลตฟอร์ม วิเคราะห์ข้อมูลสำหรับการวางแผนและนโยบาย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่วนภูมิภาคสามารถเข้าถึงข้อมูล เข้าถึงไอเดีย เข้าถึงความคิดเห็นของประชาชนได้ง่ายขึ้น ในโครงการนี้จึงหวังว่าเราจะช่วยทั้งพัฒนาบุคลากรทางด้านการวิเคราะห์ข้อมูล และช่วยให้เจ้าหน้าที่ส่วนภูมิภาคเข้าถึงไอเดีย เข้าถึงแผนนโยบายที่มีความยั่งยืนมากขึ้น เพื่อใช้ในการพัฒนาภูมิภาคของท่านอย่างยั่งยืนครับ ครับสำหรับในโครงการนี้เราจะมีหลักสูตรทั้งหมด เจ็ด หลักสูตร โดยที่ หก หลักสูตรออกแบบมาเพื่อนักวิเคราะห์ข้อมูล อีกหนึ่งหลักสูตรสำหรับผู้บริหารส่วนท้องถิ่นนะครับในหัวข้อที่ หนึ่ง หลักสูตรการรวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย วัตถุประสงค์หลักก็คือการรวบรวมข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ตก็ดี หรือว่าจากโซเชียลมีเดียก็ดี เพื่อให้รับทราบถึงความคิดเห็นของบุคคล หรือข้อมูลที่กว้างขวางมากขึ้นจากฐานข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต และก็ข้อความต่างๆที่ผู้คนกำลังพูดถึง ในหลักสูตรที่ สอง เป็นการแปลงเอกสารไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่มาจาก พี ดี เอฟ เอกสารทางนโยบาย เอกสารทางการวิจัยต่างๆ เราสามารถแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของข้อความ และใช้ข้อมูลนั้นในการสกัดหาองค์ความรู้ในขั้นถัดไปครับ ในหลักสูตรที่ สาม เป็นการบริหารจัดการธรรมาภิบาลข้อมูล เนื่องจากข้อมูลที่เราได้รับมาจะมีปริมาณมาก และมาจากหลากหลายแหล่ง เราจึงจำเป็นต้องจัดการและแบ่งงานให้บุคคลต่างๆทำงานร่วมกัน เนื่องจากการแบ่งงานจำเป็นต้องมีเครื่องมือและการจัดการที่ดี จึงจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการธรรมาธรรมาภิบาลข้อมูลในส่วนนี้ครับ หลักสูตรที่ สี่ และหลักสูตรที่ ห้า จะพูดถึงทฤษฎีและซอฟต์แวร์ที่สำคัญในการสกัดคำสำคัญจากบทความ เมื่อเราสกัดความสำคัญออกมาได้แล้วนี่ เราจะสามารถใช้คำสำคัญเหล่านี้ในการเชื่อมโยงให้เกิดเป็น knowledge graph ในขั้นที่ หก ครับ ในขั้นที่ หก หลักสูตรการสร้างโมเดลกราฟเครือข่ายองค์ความรู้หรือว่า knowledge graph เป็นเทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลที่แปลงจากข้อมูลที่ไร้โครงสร้างให้เป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างเพื่อใช้ในการสืบค้น ในการหาเหตุและผล และหาความเชื่อมเชื่อมโยงระหว่างสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อนำไปสู่การวางแผน การเข้าใจ และการประยุกต์ใช้ที่เกิดประโยชน์ครับ ส่วนหลักสูตรสุดท้ายเป็นหลักสูตรสำหรับผู้บริหาร คือหลักสูตรแพลตฟอร์ม วิเคราะห์ข้อมูลสำหรับการวางแผน และก็การสร้างนโยบาย ในหลักสูตรนี้ทางทีมงานได้พัฒนาระบบที่มีความสามารถในการสกัดข้อมูลที่ได้มาจากในหัวข้อข้างต้น และนำมารวบรวมเป็นองค์ความรู้ทางด้านนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของสหประชาชาติอย่างเช่น เอส ดี จี นโยบายชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อให้เราเข้าใจถึงภาพรวมของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม เราจำเป็นจะต้องเข้าใจบริบทของประเทศ ซึ่งเรามีการรวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะมาจากสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น หรือว่าข้อกังวลข้อสงสัยต่างๆที่ประชาชนมีอยู่ จึงให้เราสามารถเข้าใจทั้งบริบทในปัจจุบันและเป้าหมายในอนาคต หลังจากนั้นเราใช้เทคโนโลยี Knowledge Graph รวมทั้ง Language Model หรือว่าโมเดลการประมวลผลภาษาขนาดใหญ่ ในการวิเคราะห์เหตุและผล และนำไปสู่ถึงการออกแบบแผนการดำเนินงานเพื่อตอบโจทย์สถานการณ์ปัจจุบันให้ถึงเป้าหมายในอนาคต ระบบนี้จะมีความสามารถในการวางแผนในการวิเคราะห์บทความต่างๆ รวมทั้งสร้างข้อเสนอที่เหมาะสมกับภูมิภาคของท่านครับ ครับผมในส่วนถัดไปเรามาดูรายละเอียดสำหรับแต่ละหลักสูตรกันเลยครับ ในหลักสูตรแรกเนื่องจากว่าเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ จึงขออนุญาตบรรยายส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ ยกเว้นในสไลด์ที่เจ็ดจะขอแนะนำเป็นเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ในหลักสูตรแรกเรื่องการรวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราก็จะมีเนื้อหาที่บรรยายไปก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ดึงข้อมูลจากโซเชียลมีเดียมาเพื่อเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของชุมชน อันที่สองเป็นการแปลงข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กลายเป็น Text อันที่สามเป็นเรื่องการจัดการข้อมูล อันที่สี่กับห้าเป็นเรื่องทฤษฎี และก็ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการสกัดคำสำคัญ ซอฟต์แวร์ที่หกเป็นการจัดการสร้าง knowledge graph และก็การ explore knowledge ครับแล้วก็ส่วนที่เจ็ดเป็นบรรยายภาษาไทยในหัวข้อแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับการวางแผนภูมิภาคครับ ก็ในในหัวข้อแรกสิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือจะเป็นคอร์สในการรวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพื่อให้นักศึกษาหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าข้อมูลที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต เราสามารถหยิบเข้ามาใช้ได้ไม่ยากอันนี้เป็นส่วนแรกฮะซึ่งในในส่วนนั้นจะมีการพูดถึงการเก็บข้อมูลก็ดี หรือว่าการใช้ภาษา Python ในการทำ web scraping โดยที่ทาง หลักสูตรเราเราเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Playwright ซึ่งเป็น Open Source ที่ใช้ในการทำ Automate Test แต่ว่าในในเคสนี้เราสามารถใช้ในการทำ Web Scraping ได้ด้วย เราสามารถดึงข้อมูลมาจาก เอ พี ไอ ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเปิดต่างๆ ที่มาจาก Open Data ของประเทศไทยก็ดี หรือว่าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เปิดเป็น เอ พี ไอ เราสามารถดึงข้อมูลเหล่านั้นมาได้ แล้วก็ เมื่อจบคอร์สนี้นักเรียนจะมีความสามารถในการดึงข้อมูลโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Playwright และ Beautiful Soup หลังจากนั้นข้อที่สองนะนักเรียนสามารถดึงข้อมูลโดยใช้แพ็กเกจที่ชื่อว่า Request ผ่าน เอ พี ไอ แล้วก็ในในส่วนที่สาม นักเรียนจะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ที่ทางทีมงานได้พัฒนาขึ้นเพื่อดึงข้อมูล จากโซเชียลมีเดียไปใช้งานต่อได้ครับ ครับเนื้อหาก็จะมีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันอีกทีในใน คอร์สที่หนึ่งนะครับ สำหรับคอร์สที่สอง เรื่องการแปลงเอกสาร พี ดี เอฟ ให้กลายเป็นเอกสารข้อความหรือ text วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเราอยากจะ digitize ข้อความที่อยู่ใน พี ดี เอฟ เนี่ยให้เกิดเป็น text ขึ้นมาเพื่อจะสามารถนำมาใช้ในการประมวลผล ไม่ว่าจะประมวลผลด้วย large language modeling อย่างเช่น ChatGPT ก็ดี หรือว่า เครื่องมือ เอ็น แอล พี ที่เรามีอยู่ เราต้องแปลงจาก พี ดี เอฟ เนี่ยให้กลายเป็น text ได้ก่อน ดังนั้นกระบวนการหนึ่งที่เราจะแปลงเอกสารนโยบายก็ดี เอกสารการศึกษาต่างๆ การวิจัยต่างๆก็ดี ให้กลายเป็น text ได้ จึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือนี้ ในส่วนของคอร์สนี้ก็คือจะพูดถึงการแปลงไฟล์ที่อยู่ในรูปแบบ พี ดี เอฟ ให้กลายเป็น text เพื่อเราจะได้รวบรวมข้อความ text เหล่านั้น ให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถประมวลผลต่อได้ด้วยเครื่องมือทางด้าน เอ็น แอล พี ครับ ก็ในเมื่อเรียนจบในหลักสูตรนี้ นักเรียนจะมีความสามารถในการแปลงไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กลายเป็น text โดยที่มีรูปแบบในการแปลงเนี่ยหลายวิธีมากครับ แล้วก็ส่วนที่สองจะมีขั้นตอนในการ cleansing เนื่องจากการแปลง พี ดี เอฟ to text เนี่ยส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า โอ ซี อาร์ การแปลงอาจจะมีข้อผิดพลาดเนื่องจากว่าตัวเอกสารเองอาจจะมีการสแกนมาอาจจะมีอักขระที่ผิดพลาด หรือว่า ตัวโมเดลที่ใช้ในการถอดอาจจะมีการผิดพลาด ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องทำการ cleansing ข้อมูลก่อนก่อนที่จะเข้าในขั้นถัดไป ท้ายที่สุดเมื่อเมื่อเราก็จะมีการพูดถึงซอฟต์แวร์ที่เราได้เตรียมขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ทดลองใช้กันครับ ครับเนื้อหาก็จะมีพูดถึงหลายอย่างในในสำหรับรายละเอียดในคอร์สที่สอง เดี๋ยวเราจะเข้าลงไปในรายละเอียดกันทีหนึ่งตอนที่ถึงคอร์สนั้นนะครับ ก็ในหลักสูตรที่สาม เรื่อง Data Governance เป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการจัดการข้อมูล เนื่องจากว่าข้อมูลเรามาจากหลากหลายแหล่ง เราจะมีจะเป็นต้องมีกระบวนการในการจัดการข้อมูลและ Metadata ข้อมูลเพื่อให้ทีมงานของเรา หรือว่าผู้ใช้ข้อมูลเข้ามาเห็นข้อมูลและเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น ในหลักสูตรนี้ก็จะพูดถึงหนึ่งก็คือกระบวนการในการทำ Data Governance แบบพื้นฐาน แล้วก็พูดถึงการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Data Discovery ที่ช่วยในการค้นหาข้อมูล การนำเข้าข้อมูลเข้าสู่ Landing Zone การทำ Data Pipeline โดยใช้ภาษา Python แล้วก็ Kedro ครับ ก็เมื่อเมื่อเราสร้าง Pipeline เสร็จเราสามารถ deploy Pipeline ของเราขึ้นไปใน Airflow และใช้เครื่องมือ Open Source อย่างเช่น Superset ในการ display ข้อมูลของเรา วัตถุประสงค์ของคอร์สนี้เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือนักเรียนเข้าใจกระบวนการ Data Governance และก็การค้นพบข้อมูลหรือว่า Data Discovery อันที่ สอง มีการจัดการข้อมูลขาเข้า และก็การจัดการ Data Pipeline อย่างมีประสิทธิภาพ สาม มีการพัฒนาทักษะในการเขียนโค้ด Data Pipeline โดยใช้แพ็กเกจที่ชื่อว่า Kedro ก็ดี Python Kedro ก็ดี หรือว่า Airflow ก็ดี หรือว่าการใช้ Apache Superset ในการ display ข้อมูลครับเนื้อหาของหลักสูตรที่ สาม ก็จะประกอบไปด้วย สิบห้า หัวข้อดังต่อไปนี้ หลักสูตรที่ สี่ เกี่ยวข้องกับการทำ Keyword Extraction เนื่องจากว่าข้อมูลที่ไร้โครงสร้างหรือว่าข้อมูล text เนี่ย ปัจจุบันถูกประมวลผลด้วย ChatGPT หรือว่า Large Language Modeling หรือ แอล แอล เอ็ม เนี่ยได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปัญหาของ แอล แอล เอ็ม ในปัจจุบันก็คือยังไม่สามารถดูข้อมูลเฉพาะเจาะจงได้ อย่างเช่น ชื่อของสถานที่ชื่อของชุมชน หรือว่าชื่อของบุคคลเนี่ยเขาจะไม่มีความแม่นเท่าไหร่สำหรับ แอล แอล เอ็ม นะครับ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องช่วยเขาด้วยการที่ถอดคำสำคัญเหล่านี้เก็บไว้ก่อนแล้วทำ indexing ในกระบวนการนี้จึงจำเป็นต้องใช้ keyword extraction ในการถอดคำสำคัญเหล่านั้น ในกระบวนการนี้ก็คือต้องใช้เทคนิคหลาย ๆ เทคนิคยกตัวอย่างเช่น name entity recognition zero shot sentence classification หรือว่าแม้กระทั่งใช้ question and answering หรือว่า อาร์ เอ จี อาร์ เอ จี นี่ย่อมาย่อมาจาก Retrieval Augmented Generation ก็คือการใช้ แอล แอล เอ็ม คู่กับการใช้ Vector Database ในการ retrieve ข้อมูล แล้วก็ generate คำตอบออกมาครับ ก็กระบวนการนี้ค่อนข้างออยู่ในระหว่างงานวิจัยก็ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็อยู่ในสถานะที่เรียกว่าเป็นขอบของเทคโนโลยีที่เรากำลังกำลังศึกษากันอยู่ ก็ถ้านักเรียนเข้าใจในส่วนนี้นะนักเรียนสามารถนำ อาร์ เอ จี หรือ แรก เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในงานหลากหลาย เช่นถ้านักเรียนมี corpus ข้อมูลขนาดใหญ่ นักเรียนสามารถใช้ corpus ข้อมูลนั้นในการเป็นฐานให้ เอ ไอ ตอบคำถามได้ หรือว่าใช้ในการสังเคราะห์แผนนโยบาย หรือตอบคำถามที่เฉพาะเจาะจง โดยใช้เอกสารตั้งต้นเป็น knowledge base อย่างนี้ได้ครับถัดมาเมื่อเมื่อนักเรียนจบคอร์สนี้ นักเรียนจะสามารถ หนึ่ง ใช้ เอ พี ไอ เพื่อใช้ การสกัด name entity ออกมาจากบทความ เข้าใจทฤษฎีเข้าใจหลักการ แล้วก็มีเครื่องมือที่ใช้ในการสกัดต่างๆ เหล่านั้น สอง เข้าใจว่า อาร์ เอ จี หรือว่า แรก เนี่ยทำงานยังไงสำหรับโจทย์ question answering ข้อที่ สาม ก็คือสามารถพัฒนา กระบวนการสกัดข้อมูล ให้ข้อมูลมี ความหมายให้มี keyword ให้มีความเชื่อมโยงระหว่างประโยคต่างๆ มากขึ้นได้พูดง่ายๆคือแปลงจากข้อมูลที่ไร้โครงสร้าง ให้เป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างที่มีความหมายมากขึ้นครับ ในเนื้อหาก็ประกอบด้วยเนื้อหาค่อนข้างกว้างครับ เดี๋ยวลงไปรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ครับในส่วนที่ ห้า การทำ keyword extraction ด้วยซอฟต์แวร์ ในส่วนนี้ทางทีมก็จะได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้เพื่อไม่ว่าจะเป็นสกัดข้อความสำคัญ หรือว่า ประมวลผลข้อมูลที่เป็น อาร์ เอ จี นะครับ ก็มีการเตรียมตัวอย่างแล้วก็ นำผลลัพธ์ออกมาให้ดูได้ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปรายละเอียดในส่วนส่วนของซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่ง ในส่วนที่ หก เป็นเรื่องของ knowledge graph network extraction หลังจากที่เราถอดคำสำคัญหรือว่า name entity ออกมาได้แล้วเนี่ย นามเฉพาะต่างๆออกมาได้แล้ว เราสามารถใช้นามเฉพาะเนี่ยเป็น หนึ่งก็คือใช้ในการค้นหา สอง ก็คือใช้เป็นจุดตั้งต้นในการตั้งคำถามสำหรับ large language modeling ในส่วนนี้มีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของ knowledge graph หรือหรือที่เรารู้จักกันอีกทีว่า เอส พี โอ triple หรือว่า subject predicate object นะฮะ ก็ triple เนี่ยเป็น building block ขั้นพื้นฐานที่เป็นประโยคหน่วยย่อยที่สุดของ knowledge graph ทันทีที่เราสะสม triple หรือสะสมประโยคเหล่านี้มากพอ องค์ความรู้ก็จะเพิ่มขึ้น และเราสามารถใช้องค์ความรู้เหล่านี้ในการไม่ว่าจะเป็นการจัดกลุ่ม การ identify entity ต่างๆ หรือว่าการเชื่อมโยงหาเหตุผล เราสามารถประยุกต์ใช้ knowledge graph ในการทำ reasoning หรือการหาเหตุผล หรือว่าการหา topic modeling หรือว่าการการหาประเด็นสำคัญที่อยู่ในองค์ความรู้เหล่านั้นได้ครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบคอร์สนี้นักเรียนสามารถ หนึ่ง สร้าง เอส พี โอ ออกมาได้ จะเข้านักเรียนควรจะเข้าใจโครงสร้างของ terminology box หรือ T box นะ แล้วก็ assertion box หรือ A box เพื่อสร้าง knowledge graph ของตัวเองได้ ในหัวข้อที่ สอง knowledge graph embedding technique เป็นเทคนิคที่ใช้ในการแปลงจาก knowledge graph ให้กลายเป็นเวกเตอร์ หลังจากนั้นนักเรียนจะสามารถใช้ machine learning ในการ process ข้อมูล กราฟได้ ท้ายที่สุดก็คือนักเรียนจะสามารถสร้างวิเคราะห์ แล้วก็ใช้เหตุผล บน knowledge graph ที่เราสร้างขึ้นได้ เราสามารถ ทำนายเหตุผลทำนายสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยใช้กราฟที่ได้มาจากการการสร้าง เอส พี โอ Triple เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วย สิบห้า หัวข้อหลัก ซึ่งมีความลึกพอสมควร เดี๋ยวเราไปลง detail กันอีกทีหนึ่ง ในหัวข้อที่ เจ็ด เป็นหัวข้อสุดท้าย หลังจากที่เราสร้าง knowledge graph ออกมาได้แล้ว เรามีข้อมูลทุกอย่างครบแล้วเนี่ย เราใช้ข้อมูลเหล่านั้นเพื่อให้ผู้คนประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐสามารถเข้าถึงได้ สามารถนำข้อมูลที่เราสกัดออกมาเนี่ยไปใช้ในการวางแผนก็ดี เข้าใจสถานการณ์ก็ดี หรือแม้กระทั่งป้องกันสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็ได้ใช้ใช้ทั้งเพื่อจะเข้าใจใช้เพื่อการป้องกัน และรวมถึงใช้เป็นเข็มทิศนำทางไปสู่เป้าหมาย ในคอร์สนี้ก็จะพูดถึงผู้ผู้บริหารส่วนภูมิภาคเนี่ยสามารถเข้ามาดูระบบ strategic planning ของเรา แล้วก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวข้องกับกับชุมชนหรือว่าจังหวัดของเรา มีสิ่งไหนที่เขากังวล มีสิ่งไหนที่เขากลัวว่ามันอาจจะส่งผลกระทบร้ายต่อเขา เข้าใจถึงต้นเหตุของปัญหาเหล่านั้นด้วย root cause analysis รวมทั้งใช้ large language modeling ในการวิเคราะห์ในการเข้าใจถึงปัญหาเหล่านั้น และนำมาสู่ถึงการออกแบบนโยบายและสร้างแผนภูมิที่ให้คนเข้ามาใช้งานได้สะดวกได้ง่ายขึ้น ในส่วนนี้ผู้ที่เข้ามาเรียนก็จะสามารถเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียทั้งในเมืองและชนบท รวมทั้งสามารถเข้าใจสาเหตุของปัญหาต่างๆ โดยทั้งเนื่องจากเรามีการประยุกต์ใช้ แอล แอล เอ็ม หรือว่า Large Language Modeling ในในการวิเคราะห์ของเรา ซึ่งการวิเคราะห์เราเนี่ย based on เอกสารวิจัยที่มาจาก พี ดี เอฟ ก็ดี หรือว่าแหล่งข้อมูลอื่นๆ ที่เรารวบรวมมาครับ ในส่วนที่ สาม เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยเขาจะสามารถมีทักษะในการเข้าใจนโยบาย สามารถดูนโยบายและเข้าใจภาพใหญ่ของของทั้งประเทศ และอาจจะเข้าถึงนโยบายของระดับนานาชาติ เมื่อเราได้ผู้บริหารของท้องถิ่นที่มีความเข้าใจถึงนโยบายที่วางแผนไว้ระยะยาว เราจะได้เมืองที่มีความเติบโตที่ยั่งยืนมากขึ้นครับ แล้วก็ทุกคนก็จะมีการดำเนินชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นครับ ในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบรรยายตัวแพลตฟอร์มครับ การใช้งานและก็การตีความการใช้งานต่างๆครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะพูดถึงในที่ผมกล่าวมาทั้งหมดจะเป็นภาพรวมของหลักสูตร เจ็ด หลักสูตร เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดทีละหลักสูตรกันครับ